สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา present การวางเฟรมนะครับบนคอนกรีตนะครับผมลูกค้าต้องการให้วางเฟรมบนคอนกรีตลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นกระเบื้องนะครับ ลูกค้าไม่ต้องการให้วางเฟรมบนกระเบื้องลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องการให้วางเฟรมบนคอนกรีตนะเราได้นำเฟรมตัวอย่างนะครับมาให้ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับทำ step ลักษณะแบบนี้นะครับ เฟรมตัวนี้นะครับจะเป็นเฟรมรหัส เอช เอส หนึ่งหนึ่งสองนะครับความกว้างนะครับความกว้างของเฟรมนี้นะครับ ความกว้างของเฟรมนี้จะมาประมาณ สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ความสูงของเฟรมนะครับ ความสูงของเฟรม ห้าเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าต้องการเป็นบาน fix หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็คือเลื่อนเก็บสองนะครับจะเป็นทั้งหมด สาม panel นะครับผมส่วนส่วนตัวนี้นะฮะจะเป็นของตัว sash นะครับเป็นบานเลื่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับจะต้องมีความสูงของธรณีประตูประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวของตัวบานเลื่อนตัว sash นะครับสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะให้ทีมงานของเราทำการติดตั้งเฟรมนะครับ ทั้งเฟรมนะทั้งตัว sash ของตัวบานเลื่อนนะครับ ต่อไปเราจะมา present ของการติดตั้งนะครับ